สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งการคอมเมนต์การกดแชร์และทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกๆเรื่องราวเลยที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่วงนี้ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขนะคะ ในทุกๆวันสนุกสนาน เพิ่มพลังบวกให้เรามีพลังใจในการใช้ชีวิตประจำวันในแต่ละวันให้มีคุณค่าแล้วก็คุ้มค่ามากที่สุดนะคะ topic ของเราค่ำคืนนี้มาส่องแล้วก็มาส่งทุกๆคนเข้านอนนะคะ กับ topic ของเรานะคะ เรามาดูซิว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ สามตัวเลือกทำสมาธิให้นิ่งเลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน จะดูทั้งสามกองก็ได้นะคะ ถ้าใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ กับ topic ของเราค่ำคืนนี้นะคะ มาดูซิว่า ตอนนี้เขารู้สึกกับคุณยังไงนะคะ คนกองที่หนึ่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอสับไพ่นิดนึงนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกกับคุณยังไงคะ คนกองที่หนึ่ง ค่ำคืนนี้นะคะ ตอนนี้เขารู้สึกกับคุณยังไง เขารู้สึกยังไงกับคุณนะ คนกองที่หนึ่ง สิบดาบ ว้าว ความเจ็บปวดเสียใจ ระหว่างคุณกับเขามันมีการนิ่งนะคะ มีการตัดจบกันมานะ เขายังคงรอโอกาสนะคะ เด็กถือเหรียญ แล้วก็หกดาบนะคะ มันยังไม่จบอะนะคะ เหมือนกับว่าเขารอคอยโอกาสจริงๆ แล้วเขาไม่อยากจบด้วย เขาอยากมาพบเจอกับคุณ อยากเดินทางมาพบเจอ อยากได้โอกาสนะคะ อีกครั้งหนึ่งที่จะเข้ามานะคะ กอดกุมความรู้สึกแล้วก็บางสิ่งบางอย่างไว้ ว้าว ออกมาสองใบเลย แน่นอนคุณคือ The Empress ของเขานะคะ เขาชอบคุณมาก เขาหลงเสน่ห์คุณมาก หลงไหลหลงเสน่ห์คุณมากๆ ถึงอยากที่จะติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณมากๆเลยนะคะ แปดไม้เท้า ความรู้สึกมันคิดถึงคุณนะ คุณเป็นคนที่แบบว่าเป็น The Empress เป็นคนที่เขามองว่าคุณเป็นคนที่เลอค่าแล้วก็งดงามสูงส่งมากๆเลย สูงส่งจนกระทั่งบางทีไม่กล้าที่จะเข้าใกล้ ไม่กล้าอยากจะแตะอะไรทำให้รู้สึกว่า เสียใจหรือว่าทำอะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาคิดถึงคุณมากเลย ความรู้สึกของเขามันล้นนะ ความรู้สึกของเขารู้สึกว่ามันเบิก มันเติบโตทุกวันนะคะ แล้วเขาอยากจะชัดเจนกับคุณนะคะ เติบโตของต้นไม้ใบไม้ แล้วก็ความรวดเร็ว ความกระทันหัน ความที่พุ่งชน เพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากเขาคนนี้อย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวก็ได้นะคะ เพราะว่าแปดไม้เท้าเป็นความกระจ่างนะคะ การพูดคุย การทำอะไรให้มันกระจ่างแล้วก็ชัดเจน การเปิดเผยซึ่งกันและกันนะคะ เขาอยากที่จะเปิดเผยว่าเขาชอบคุณมากๆเลย คุณคือ The Empress ในหัวใจของเขา คุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ คุณอยู่สวยๆนะคะ อยู่ตรงนี้เขาก็มอบกายและหัวใจให้คุณหมดแล้วนะคะ เขาคนนั้นอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ค่ะ และเป็นคนทางไกลจากคุณก็ได้นะ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบหนักแน่นมั่นคงเด็ดเดี่ยวมากๆเลยนะคะ และก็อาจจะตัดจบจากเขามาก็ได้ เห็นไหมคะว่าความจบนั้นคุณได้ ปักจบนะคะ ปักตายกับเขานิ่งๆอยู่ตรงนั้นแล้วคุณก็เดินจากมาก็ได้นะคะ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าเขายังไม่อยากจบอะนะคะ หกดาบ เขาอยากไปต่อ เขาอยากมีโอกาส แล้วก็เด็กถือเหรียญนะคะ เขามองโอกาสเห็นไหมคะ เฝ้ามองโอกาสถือเหรียญแล้วก็มองไป อย่างอนาคตมองหาโอกาสมองแบบเมื่อไหร่จะมีวันนั้นไม่น่าที่เราจะแบบเข้ามาพบเจอกับคุณ เข้ามาได้ติดต่อสื่อสารพูดคุยแล้วก็เคลียร์กับคุณนะคะ ทำเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาให้มีความชัดเจน คุยกันให้กระจ่างให้เข้าใจ แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนั่นเอง เพราะเขาชอบและเขาหลงเสน่ห์เขาชื่นชอบคุณมากๆนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกว่าคิดถึงคุณมากแหละ แล้วก็ต้องส่องคุณแน่นอนนะ คุณไม่บล็อกเขานะคะ คุณคือคนที่อยู่ในหัวใจแล้วก็ความรู้สึกเขาเสมอนะคะ และเขาก็ยังคงตัดคุณไม่ขาด ยังกอดกุมโอกาส แล้วก็ความรู้สึกนี้ที่อยากที่จะเข้ามาหาคุณ อยากที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคุณ อยากที่จะ ทำให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันเป็นรูปธรรมเกิดขึ้นจริงสัมผัสได้พัฒนาไปต่อได้นั่นเองนะคะ อยากจะร้องขอโอกาสเพราะยังไม่อยากจบเลย เพราะฉะนั้น แปดไม้เท้าคือการรวดเร็วนะคะ รวดเร็วแบบพุ่งทะยานดั่งพายุเลยทีเดียว คุณอาจจะได้รับเมสเสจจากเขาคนนี้นะคะ แบบ ไม่ทันได้ตั้งตัวก็ได้นะคะ เพราะว่าอาจจะไม่คิดว่า เขาจะติดต่อมาหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะ หรือ หรือถ้าได้พูดคุยได้กระจ่างกันคราวนี้นะคะ เขาก็อาจจะ ความสัมพันธ์มันก็อาจจะไปอย่างรวดเร็วก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออีกหนึ่งใบนะคะ The Empress <laughs> ขออีกหนึ่งใบออกมาแล้วนะคะทุกคน คือพุ่งออกมาเลยเนาะนะคะ ก็ อ่ะ เอาเป็นว่าสามใบเลยละกันนะคะ หนึ่งดาบค่ะอย่างที่เห็นเนาะ แล้วก็ The Magician แน่นอนเขาอยากเข้ามาชัดเจนกับคุณค่ะ อยากเข้ามาชนะหัวใจชัดเจน แล้วก็พูดคุยกับคุณให้กระจ่าง แล้วก็ The Star นะคะ เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ ฟื้นฟูความรู้สึกกัน แล้วก็เริ่มต้นใหม่ The Magician นะคะ อยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเดินหน้าสู่ความสัมพันธ์ในทางที่ดีนะคะ คนคนนี้ รู้สึกว่าเขามีความตั้งอกตั้งใจ ที่จะทำ ก้าวเข้ามาเป็นคนที่ ชัดเจนกับคุณ เคลียร์ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็เดินหน้าต่อในความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่า หนึ่งดาบแล้วก็แปดไม้เท้า อาจจะได้รับการติดต่อจากเขาคนนี้อย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวค่ะ เพราะเขาอยากเข้ามาชนะหัวใจคุณมากๆเลย เพราะเขาชอบคุณมากๆจริงๆ เขาหลงเสน่ห์คุณมาก คุณอยู่ในหัวใจเขาเต็มๆนะคะ เพราะฉะนั้นเขารอคอยโอกาสที่จะได้เข้าหาคุณเหลือเกิน แล้วก็รอรอคอยโอกาสที่จะได้มาเริ่มต้นกับคุณใหม่ พัฒนาความสัมพันธ์ไปทางที่ดีมากๆ เขาชอบคุณมากๆ คุณคือ The Empress อยู่ในหัวใจของเขานะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่คุณตัดจบมาเขายังรอคอยโอกาสอยู่นะคะ มองออกไปแล้วก็ไม่อยากจบ อยากที่จะเดินทางมาพบเจอ พูดคุยเคลียร์ชัดเจนในเรื่องราวของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ แล้วก็เริ่มต้นกันใหม่ พัฒนาไปทางที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือพลังงานของคุณกองที่หนึ่ง ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ค่ำคืนนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอให้ทุกคนคืนนี้นอนหลับฝันดีนะคะ ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ น้องปุกปุยนะคะ เรามาดูซิว่า ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ มาส่องพลังงานให้กับทุกๆคนก่อนนอนนะคะ เรามาดูซิ อืม มาแล้วนะคะ แน่เห็นเลยเนาะ ธาตุลมค่ะนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ คนกองที่สอง passion ธาตุลมนะคะ มากๆเลย อยากติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณค่ะ เป็นดั่งพายุดั่งลมเลยทีเดียวนะคะ ฟาดฟันนะคะ คุณอาจจะได้รับ message จากเขาคนนี้อย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวมากๆ เขาอยากคุยกับคุณแบบตัวต่อตัวเลยนะคะ คุยกันอย่างมีเหตุผล คุยกันอย่างผู้ใหญ่มีเหตุผลชัดเจน ฉะกันเลยค่ะว่าจะเอายังไงนะคะ เคลียร์กันทุกสิ่งทุกอย่างให้กระจ่างไปนะคะ ธาตุลมกระทันหันแล้วก็รวดเร็วนะ คุณอาจจะได้รับ message จากเขาอย่างงงๆในวันที่คุณไม่ว่างนะคะ ยุ่งมากๆก็ได้ ห้าเหรียญเขารอคอยคุณมากๆเลยนะคะ เป็นการรอคอย อยากจะเคียงข้างเคียงคู่กับคุณ อยากที่จะเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันชัดเจนนะคะ มีความกระจ่าง แล้วก็อยากปกป้อง อยากดูแล อยาก take care คุณด้วยนะคะ ไม่อยากที่จะทิ้งคุณไปไหนอ่ะ ยังคิดถึงคุณอยู่ตรงนี้นะคะ เก้าถ้วย ตัวตนของเขาเป็นเก้าถ้วยค่ะ เป็นจินนี่เลยนะคะ บ่งบอกว่าฉันโสดนะ ตอนนี้ฉันไม่ได้ commitment กับใครนะคะ เขาเป็นเก้าถ้วยค่ะ มีทุกอย่างพร้อม หน้าที่การงานแล้วก็การเงิน เป็นคนที่อุดมสมบูรณ์กับตัวเองนะคะ พึ่งพาตัวเอง enjoy กับชีวิตโสด โสดก็จะโสดแบบหล่าๆสวยๆหล่อๆมากๆ คนคนนี้นะ ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์เขาก็สามารถดูแล support คุณได้นะคะ ขาดหนึ่งถ้วยคือการแต่งงานความรักค่ะ คนคนนี้นะคะ บ่งบอกเลยว่าตอนนี้ฉันโสดนะ ฉันจะอยากที่จะคุยกับคุณ แล้วก็เคลียร์กับคุณมากๆเลยนะคะอยากเข้ามา เริ่มต้นนะคะ การชัดเจนการพูดคุยระหว่างคุณกับเขาให้กระจ่างและเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ ห้าถ้วยนะคะ เสียใจกับสิ่งที่เขาทำไปแล้วนะ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรก็ตาม การกระทำคำพูดที่ทำให้คุณเสียใจหรือว่าร้องไห้ เพราะฉะนั้นเขาถึงอยากที่จะติดต่อสื่อสารแล้วก็คุยกับคุณให้เข้าใจ คุยกันแบบผู้ใหญ่มีเหตุผลชัดเจนตรงๆต่อหน้ากันกับความรู้สึกที่เขาทำไปอะไรที่เขาทำไปอะไรแบบนี้นะคะ ให้มีความเคลียร์แล้วก็กระจ่างไปนะคะ เพราะฉะนั้นเขารอคอย คุยแล้วก็ ชัดเจนทุกสิ่งทุกอย่างกับคุณอยู่นะคะ ดูซิว่าจะจะเป็นยังไงนะคะ ก้าวไม่เท้า คนคนนี้ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายในชีวิตของเขาค่ะ เขายังไม่ยอมแพ้นะคะ เขารู้สึกว่าเขาจะสู้ เขาจะมาเจอคุณให้ได้นะคะ ประมาณนั้น แล้วเขาคิดว่าเขาจะ มั่นใจ ว่าจะ ทำให้คุณกับเขาได้คุยกัน ได้พบเจอกันนะคะ ยังอยากที่จะปกป้องนะคะ ความสัมพันธ์นี้สี่ถ้วยนะคะ ได้แต่ขันติ ได้แต่อยู่นิ่ง นิ่ง นิ่งไว้นะ อย่าเพิ่ง อย่า มันยัง ยังทำอะไรไม่ได้ ยังไม่ใช่โอกาสดี ช่วงจังหวะที่เหมาะสมที่จะคุยกันที่จะเจอนะคะ ได้แต่นิ่งไว้นะคะ ขันตินะ ขันติ เพราะฉะนั้นรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ดั่งใจนะคะ ไม่ได้เป็นดั่งใจหวังนะคะ ที่จะทำอะไรหรือว่าจะทำอะไรนะตอนนี้ หลังไพ่ออกมานะคะ หลังใต้สำรับออกมาเป็น The Empress เขาชอบคุณนะคะ The Empress คุณคือคนที่เขาชอบแล้วก็หลงเสน่ห์หลงไหลยังรักคุณอยู่ในหัวใจยังคิดถึงคุณยังส่องหาคุณแน่ถ้าคุณไม่ได้บล็อกเขาเพราะฉะนั้นข่มใจเหลือเกินว่าอย่าเพิ่งอดใจอดทนรอจังหวะที่ใช่เพื่อที่จะติดต่อสื่อสารกับคุณแล้วก็เคลียร์กับคุณให้กระจ่างเข้าใจเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาก็คือโสดคุณก็อาจจะโสดด้วยนะคะเพราะว่าคุณเป็น The Empress เป็นคนที่สวยมีเสน่ห์และก็เลอค่างดงามมากๆเขาอยากที่จะเข้ามาเป็นคนที่พัฒนาความสัมพันธ์หรือว่าดูแลหรือว่าทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันเดินหน้าต่อไปได้นะคะเหมือนกับว่าอยากปกป้องอยากที่จะยังคงให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้มีความคิดถึงแล้วก็รู้สึกคิดถึงคุณมากๆค่ะแล้วก็ อยากเปิดอกเปิดใจคุยกับคุณเลยนะคะและคุณก็เป็นคนที่เขาหลงเสน่ห์มากๆเหลือเกินคุณไม่ต้องทำอะไรนะคะคุณอยู่นิ่งๆสวยๆเขาก็มอบตัวและหัวใจให้คุณหมดแล้วเพราะฉะนั้นการที่จะได้คุยกันครั้งนี้ถ้าได้คุยกันแบบเปิดอกเขาคงจะพูดทุกสิ่งทุกอย่างมากมายที่เขาอยากจะบอกคุณว่าเขารู้สึกกับคุณยังไงเขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่เลอค่าและก็งดงามมากๆเขาหรือคุณอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะอาจจะเป็นคนที่โสดทั้งคู่ก็ได้เขาเป็นคนที่ enjoy กับชีวิตโสดของตัวเองมากๆค่ะตอนนี้ยังไม่ได้ commitment กับใครนะคะก็เปิดใจเขาจะเปิดใจคุยกับคุณนี่แหละนะคะว่าสิ่งที่เสียเสียใจทำให้คุณเสียใจหรือว่าการกระทำอะไรตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะได้แต่ขันติแล้วก็ได้แต่แบบนอยหรือว่าไม่พอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่นะตอนนี้กับเหตุการณ์ที่มันทำลงไปแล้วหรือว่าอะไรก็ตามเพราะฉะนั้น ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะเขาชอบคุณมากค่ะคุณคือ The Empress คนที่เขายกย่องแล้วก็เห็นว่าคุณงดงามแล้วก็เลอค่ามากๆนะคะเพราะฉะนั้นอยากที่จะเข้ามาเคลียร์แล้วก็ให้ความสัมพันธ์มันเดินหน้าต่อไปได้ชัดเจนคุยกันตรงๆแต่มันไปต่อไม่ได้เขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณนะคะคนกองที่สองนะคะอืมคิดถึงแล้วก็รัก The Empress คนนี้เหลือเกินนะคะชอบคุณมากๆจริงๆนะ ก็ฟังไว้เป็นพลังงานค่ำคืนนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีค่ำคืนนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ topic ของเราค่ำคืนนี้นะคะ มาส่องพลังงานให้กับทุกๆคนนะคะว่า ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ คนกองที่สาม เรามาดูซิ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคนกองที่สาม ว้าว เขาคิดถึงคุณนะ คือเจ็ดถ้วยมันเป็นความจินตนาการ ความมโนฝันถึง เมื่อคืนเขาอาจจะฝันถึงคุณก็ได้นะคะ วันนี้คืนนี้ก่อนนอนก็ต้องคิดถึงคุณ ส่องคุณแน่นอนนะคุณไม่บล็อกเขานะคะ การจินตนาการความฝันนะคะ การมโนถึงคุณนะคะ ค่ำคืนเห็นไหมคะ ค่ำคืน แล้วก็อะไรเก่าๆ อะไรที่มันแบบว่ามันเป็นการเพ้อฝันนะคะ เป็นการเพ้อฝัน เป็นการมโน คิดถึงต่างๆ มากมายเรื่องราวในอดีตนะคะ ระหว่างคุณกับเขา แล้วก็อนาคตว่าจะเป็นยังไงนะคะ ดูซิว่ายังไงต่อนะ อืม เด็กถือไม้เท้านะคะ เป็น passion ของการรอคอย อยากที่จะเขาคิด เขาคิดมากๆ คิดถึงคุณ แล้วก็คิดถึงอนาคตด้วย อยากที่จะรอคอยเป็น passion ของการเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปทางที่ดีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อ ว่าได้อะไร The Date เอาไม่ใช่แปดถ้วย เขาเฝ้ารออยู่ค่ะ เขาเฝ้ารอเหมือนกับว่า อยากกลับมาอยากเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง อยากพัฒนาความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง มันเป็นความเหงานะคะ ความเหงา ความคิดถึง ความรู้สึกของว่ามัน มันแปดถ้วยอ่ะ มันเหมือนกับ มันจะ จะดีละ แต่ว่ามัน มันกลับมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องคาราคาซังค้างอยู่อะไรแบบนี้นะคะ เขาได้แต่เฝ้ามองคุณ เฝ้ามองความรู้สึกที่ผ่านมา ตัวตนของคุณเป็นธาตุลม ราชินีดาบ คุณเป็นคนที่สวย มีเสน่ห์เซ็กซี่มากๆ เชื่อมั่นในตัวเองสูง หนักแน่นมั่นคง ตัดคือตัดจบคือจบค่ะ ชอบแต่งตัวชอบแต่งหน้านะคะ คุณอาจจะตัดจบจากเขามาก็ได้นะคะ เหมือนกับเขาเฝ้ามองแล้วเขาเฝ้าดูคุณอยู่นะ ถ้าคุณไม่บล็อกเขา เขาต้องส่องคุณแน่นอน แล้วเขาคิดถึงคุณนะคะ เขาคิดถึงคุณมาก ออกมาแล้วนะคะ ว้าว ตัวตนของเขาเป็นธาตุดินค่ะ ราชาเหรียญ ผู้มั่งคั่ง ผู้นิ่งเงียบนะคะ เขาเป็นคนที่รักธรรมชาติ นิ่งๆเงียบๆ มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ รักเดียวใจเดียว แล้วก็เป็นคนที่แบบว่ามองความสัมพันธ์แบบจับต้องได้จริงๆนะคะ บางครั้งอาจจะนิ่งมากเงียบมากจนดูไม่ออกว่าเขาคิดยังไงนะคะ หรือแสดงออกยังไง แต่ถ้าเขารักและชอบคุณ เขาก็จะรักและชอบคุณแบบนั้น ทำอะไรเสมอต้นเสมอปลายนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักธรรมชาติ รักอะไรที่สมถะมาก ถึงแม้เขาจะมีทุกอย่างพร้อม หน้าที่การงานหรือว่าการเงินนะคะ เป็นผู้ใหญ่อบอุ่นจิตใจดี friendly ดูดีมีเสน่ห์ มีทุกอย่างพร้อม สามารถ support ดูแลคุณได้ ถึงไม่ได้เป็นระดับผู้นำก็สามารถให้คุณได้ หาให้คุณได้ เขาอาจจะมีคุณวุฒิหรือว่าวัยวุฒิที่สูงกันกว่าคุณก็ได้ค่ะ คนคนนี้นะ ราชาเหรียญธาตุดิน และอัศวินถ้วย เขาอยากเข้ามาจีบคุณค่ะ อยากเข้ามาจีบคุณมากๆเลยนะคะ ใต้สำหรับไพ่ก็คือ The Empress ว้าว มีสองถ้วย มี The Lovers ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น สามไพ่ สามกองวันนี้ The Empress ทั้งนั้นเลยนะคะ เขาคิดถึงคุณมาก เขามองคุณว่าคุณอยู่สูงส่งมากๆค่ะ The Empress เป็นคนที่เขารัก เป็นคนที่เขาอยากที่จะเดินหน้าจีบนะคะ อัศวินถ้วยอยากจีบ The เอ่อ อยากจีบ The Empress คนนี้มากๆเลย คุณสวย คุณมีเสน่ห์ คุณงดงามมากๆ เขาหลงรักและเขาชอบคุณและคิดถึงคุณมากๆ แล้วคุณไม่บล็อกเขา อัศวินถ้วยคืออยากเดินหน้าจีบนั่นเองนะคะ เขามองคุณอยู่สูง สูงซะจนแบบว่าบางทีอาจจะจะต้องทำยังไงนะ ที่จะได้หัวใจคุณมาครอบครองนะคะ แล้วก็แหมเห็น เห็นใต้ไพ่เป็น The Lovers ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาอยากจีบคุณเข้ามาเป็นคู่รัก อยากจีบคุณแล้วก็อยากเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณนั่นเองนะคะ ยังคงคิดถึงคุณอยู่ตรงนี้ค่ะ ยัง ยังไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไปเลย แล้วก็ยัง ยังบอกที่จะกลับเข้ามาเป็น passion ของการเริ่มต้นหรือว่าการพัฒนาความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ เพราะเขารู้สึกว่าระหว่างคุณกับเขามันยังคงค้างคาแล้วก็สามารถไปต่อได้ เขากำลังหาวิธีนะ คิดยังไงทำยังไงถึงจะได้ชนะหัวใจของคุณนะคะ กำลังเลือกกำลังตัดสินใจนะคะ คุณกับเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยกันทั้งคู่นะคะ และเขาก็เป็นคนที่มองความสัมพันธ์แบบจับต้องได้สัมผัสได้บนอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็หาวิธีอยู่ว่าจะเอาชนะหัวใจของคุณยังไง เพราะคุณมาดมั่นคุณเด็ดเดี่ยวมาก คุณหนักแน่นมากเลยนะคะ แล้วก็เด็ดขาดจริงๆ เพราะฉะนั้นในความรู้สึกว่าคืนตอนนี้นะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาคิดถึงคุณนะคะ เจ็ดถ้วยคิดถึงเหงาเฝ้ามองเฝ้าส่องเฝ้ามีความหวังว่าจะได้เดินหน้าเข้ามาจีบคุณ จะได้เข้ามาชนะหัวใจของคุณ คุณคือ The Empress อยู่ในใจของเขานะคะ คนกองที่สามนะคะ คืนนี้ได้ The Empress ทั้งสามกองเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเป็นพลังงานที่ดีมากๆ ขอให้ทุกคนฟังไว้เป็นอะไรก่อนนอนในค่ำคืนนี้ อะไรที่มันค้างคา ถ้ามันใช่มันจะไปต่อได้ในวันจังหวะที่ใช่ อะไรที่ไม่ใช่เดี๋ยววันเวลาก็จะทำให้เหวี่ยงหลุดออกไปจากวงจรชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นคนคนนี้รอคอยโอกาสที่จะเดินหน้าเข้ามาจีบคุณ เหมือนกับว่าค้างคามันจะไปต่อกันได้ แต่เขากำลังคิดอยู่นะว่าเขาจะทำยังไงที่จะเข้ามาเดินหน้าจีบคุณพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนั่นเองค่ะ คนกองที่สาม ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในค่ำคืนนี้ ขอให้ทุกคนค่ำคืนนี้นอนหลับฝันดีนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ